ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสานนะครับ วันนี้ โอ้ ตื่นมาแต่เช้าครับ เหลาน้อย มาเล่นน้ำครับ เห็นไหมครับ นี่ เทน้ำมา ใส่น้ำปุ๊บ ตรงนี้ต่ำเลย เพราะระดับไม้ของที่
ความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
ระดับไม้แต่ก่อนนะครับ มันจะตก มันก็ไปตามระดับไม้เลยครับ ที่เขาตีระดับไม้ เนี่ย ฝั่งนี้ผมตีตะปูเห็นไหม ตีตะปูเป็นระดับครับ มันจะเรียบเลยครับ เสมอ ถ้าเอาตามระดับไม้มันยากครับ เนี่ยครับ การทำก่อสร้างเราต้องคิดนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเอาระดับไม้อะ พื้นมันไม่เสมอ
พี่ต้องพูดให้ชัดเจนด้วยไม้แบบ มันไม่ได้
เนี่ยไม้ดู เดี๋ยวก็สูง เดี๋ยวก็ต่ำ เอาตามไม้ไม่ได้ครับ นอกจากเอาเหล็กมาเทียบนั่นแหละ ผมว่ามันเสมอ อันนี้เป็นไม้ ตรงนั้นเห็นไหม ระดับตกเยอะเลย คนจับระดับเพี้ยนครับ
คนเดินทำเดียวไม่ดี
<laughs> เอาผิดคนผิด ผิดอะไร โอ้ ยับเมน กำ แค่นี้ก็สวยแล้วครับ มันก็มีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆ เป็นพื้นที่กว้างเนาะ สะอาดตาเลยครับ อู้ โดนอะไรวะเนี่ย เสี้ยนตำมือบ่ อ๋อ เลือดออกเลย <coughs> แล้วหลบมุมอีกแล้ว มุมเขาครับนี่ เป็นมุม <coughs> ขวดอะไรนะ
น้ำดื่ม
โอ้โห
นี่ได้กิน
น้ำดื่มตราอะไร
ได้กินทอง
ไร่กิ่งทอง ทำให้ซึมได้นะครับ น้ำดื่มตัวนี้ รื่นรม
ไม่ใช่จอแต่บริษัทจริงๆ แต่ทั่วบริษัทเขารู้จัก
อู้ สะอาดตาเลยครับ สวยงามครับ น้องนนท์มากี่ทุ่มนะ เอ็งนอนอย่างพี่ตินมา
นอนแล้ว
นอนแล้ว
น้องนนท์มาก่อนพี่ติ๋ม
บ่ ทำไมเอ็งรู้
เฮ้ย น้องนนท์ไปกับพี่ชิวเลย
นะ
พี่ชิวมา ไม่รู้ใครมาใครเห็นแต่รถอะ
บ่
รถเขาแต่รถแต่จำได้ว่าพี่ติ๋มมาทีหลัง
โอ้ ตาตาตื่นมาไปวัดแต่เช้าเลย แย่ <laughs> ตื่นได้แต่เช้าเลย เนี่ยเวลาตีระดับไม้นะครับสังเกตดู ตรง โค้งเนิน ลง นี่ครับ มันก็ไปตามไอ้ ไม้นั่นนะครับ ถ้าเราเทล้นไปอ่ะมันก็ล้นปูนไปฝั่งนู้นเยอะขึ้น มันก็ต้องไปแบบนี้ครับ ถ้าเหมือนฝั่งนู้นตีตะปูเห็นไหมตามระดับ เปี้ย วันนี้ตรงนี้ช่างคนละแบบครับ ฝั่งโน้นเดินตรงมาจากกรุงเทพ <laughs> มาจากสุรินทร์โดยตรง พรุ่งนี้วันนี้น่าจะได้เทข้างหน้า
แต่ช่างหาระดับนี้ฝีมือนะพี่ ได้เอียงพอดีมากเลย ไม่เอียงเกินไปแล้วก็
ไม่แน่นเกินไป
สงสัยเขาหล่อพี่
สวยงามครับ ตามท้องเรื่อง สะอาดหูสะอาดตา ไม่เห็นไอ้โต้งเหรอ
อยู่ฝั่งนู้น
แพบแพบแพบ ขานรับเลย เรียกชื่อไม่ได้
เขาอิ่มแล้วน้องเขาเลยไม่มากวน
บ่
จัดให้สักสองกำไม่ใช่ อร่อยเลย <laughs> ท้องตุ้งแล้ว เดี๋ยวให้มันนวลๆกันสิที่ได้ทำไก่อบโอ่งได้
รวมรึดได้แล้ว เองยังไม่เป็นไรหรอก
ไม่ตะเคียนแก
ฮะ
ไม่ตะเคียนแก
ก้าว เราน้อยบอกว่าร่างกายผมไม่เป็นไรหรอก ผมชินสนามแล้ว
หรือว่ามันยังไม่เป็นก็ไม่รู้
เป็นแล้วไอ้ลองปาดดูอะ ปาดนี่แข็งเลย ชื่อไตรเลย
หรือวันนี้เราตีระวงสปา ผมจะทำให้พี่ดูผมไม่เกละกะโหลกมันพี่ ยังสวยเลย
<laughs> เราชมฝีมือเรานะครับ เรานี่ ยกตัวเอง <laughs> คุยเกทับผมตลอดเลย
กับอันไว้เนี่ยสนามหมอ
เมื่อคืนได้ อะไรนะ เองได้กินข้าวไหม
กินเลย กินน้ำ กินน้ำ
นี่สายบัว เนี่ยผมหาตัวนี้นะครับ เอาไปปลูกอยู่บ้าน
นี่มีเงามันใหญ่ยาวไปปลูกกัน
ก็ยายของยายเนาะ จะแย่งยายไปปลูก
ไปหาไป
หาที่ไหน
ไม่รู้ว่าคลองไหนไม่มุดหอย
ไม่มีหรอก วันนี้ใครจะมาก่อนนะครับ
อาจารย์เอกดูไปไม่น่ามาหรอกเมาคุก
<laughs> เสี่ยเอ็กเมาโคกสงสัยจะมาไม่ได้ คุณปู่ก็จอดอยู่ข้างนอกนะครับ ยังไม่ได้เอามาข้างในเลย ผมก็ไปเอารถมาแล้วเมื่อคืน น้องนนท์พาไปครับ จะฝนไหมน้อคืนนี้ เจ้ามาขาวจอดมา อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ไม่ได้วิ่งงาน เคาะก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ข้าวมันไก่
อยากกิน